แฉเล่ห์กลบริษัทแพลตฟอร์ม Delivery ภาพลักษณ์ที่ดูดีบนการกดขี่ขูดรีดคนทำงาน ไรเดอร์หรืออาชีพบนแพลตฟอร์มสั่งอาหาร Delivery ปฐมบทจุดเริ่มต้นการขูดรีดในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ไรเดอร์หรือแรงงานบนแพลตฟอร์ม สถานะที่ตั้งใจทำให้คลุมเครือที่ทำให้สภาพการทำงานถูกบริษัทกำหนดโดยฝ่ายเดียว ทั้งกฎระเบียบ ทั้งค่าตอบแทน ทั้งหลักประกันการทำงานที่ไม่มั่นคง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจหลักการก่อนว่าอำนาจบังคับบัญชา เป็นสิ่งที่กำหนดว่าเรามีสถานะผูกพันกับบริษัทหรือไม่ บริษัทสามารถให้คุณให้โทษได้หรือไม่ ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าไรเดอร์คืออาชีพอิสระ ทำไมต้องใส่ชุดยูนิฟอร์ม ทำไมยกเลิกงานและโดนลงโทษ และกฎระเบียบอื่นๆ ที่เข้มงวดยิ่งกว่างานประจำ และนี่คือเล่ห์กลแห่งยุคโลกาภิวัตน์การจ้างงาน ที่ขูดรีดและเอาเปรียบ ที่อาจเป็นต้นแบบในอนาคตให้ผู้ประกอบการทั่วไป หันมาใช้ลักษณะการจ้างงานแบบนี้ สนับสนุนคลิปนี้โดย แท่นชาร์จโทรศัพท์ยี่ห้อ A-Team เป็นทั้งแท่นชาร์จโทรศัพท์พร้อมกับแท่นจับโทรศัพท์ในขณะเดียวกัน ยึดติดโทรศัพท์ด้วยแม่เหล็กแรงดึงดูดสูง สนใจข้อมูลสินค้าได้ที่ลิงก์